สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวไทขืนในช่องน้องใหม่เชียงตุงนะคะ ตอนนี้ยังอยู่ที่พระธาตุจ๋อมหมอกอยู่นะคะ เรายังไม่ได้ลงไปนะคะ แต่ว่าได้เจอกับน้องนะคะ น้องชื่ออะไรนะคะ
อ่าสวัสดีครับผมน้อง หลวงหนุ่มเอ้ย
น้อง
หลงหลงวันนะฮะ
อะไร
อ๋อน้องหลงวันนะคะ
หลงวันนะครับได้
โอ้ยหมอกควันอะลอยขึ้นมาเลยเนาะ
ใช่ บรรยากาศกำลังดีเนาะใช่ไหม
ใช่กำลังดีนะคะก็เป็นกันนี้อันนี้คือที่เราเห็นอยู่นี่คือเป็น
บรรยาก พระธาตุ
พระธาตุจ๋อมหมอกนะคะ ซึ่งเราก็มาครั้งแรกนะคะ
ใช่
แต่ว่าจะขอถามประวัติคร่าวๆนิดนึงนะคะ กับเอ่อใจ ใจหลงเนาะใจหลงวันเนาะใจหลงวันนะคะ
ใช่
ก็เป็นน้องอะ
เป็นน้อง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 พี่เขานิดหน่อยนะ
เป็นน้องเนาะอ๋อ เออเป็นน้องน้องใหม่นิดนึงนะคะ ก็จะมาถามน้องเรื่องเกี่ยวกับประวัติเอ่อวัดพระธาตุเอ่อจ๋อมหมอก พระธาตุจ๋อมหมอกนี้นะคะ เป็นมายังไงนะคะ แล้วก็ทำไมถึงเอ่อจากเมื่อก่อนนี้ไม่ไม่เคยมีคนมาเนาะ
ใช่ใช่จากเมื่อก่อนนี่ไม่ค่อยอ่ามีแต่ว่ามีไม่เยอะ
ค่ะแล้วก็ อ๋อมีไม่เยอะนะคะ
นะมีไม่เยอะเมื่อ ถ้าเกิดว่าถามถ้าจะสอบถามเรื่องประวัติเนาะประวัติความเป็นมานะเพราะว่าประวัติความเป็นมาที่ที่จริงแล้วสร้างมาได้ได้หลายร้อยปีแล้วนะประมาณ
ค่ะ อืมได้แล้ว
ห้าห้าร้อยถึงหกร้อยปี
อืม
เนี่ยแต่ว่าประวัติ การการสร้างนี่ไม่ปรากฏ
อ๋อ
ใน
ไม่ปรากฏใน
ไม่ปรากฏในแผ่นศิลานะแผ่นศิแผ่นศิลาจารึกนะแต่ว่าไม่ไม่ปรากฏในแผ่นศิลาจารึกแต่ว่า
อ๋อศิลาจารึกนั่นน่ะเนาะอ๋อ
ปรากฏการบูรณะ
อ๋อบูรณะ
บูรณะการพระธาตุนะพระธาตุก็คือว่าการบูรณะนี่มาบูรณะครั้งสุดท้าย
อืม
สุดท้ายจริงๆก็คือว่า ปีพอปี จุลศักราชจุลศักราชคือว่าจะต่างกับพุทธศักราชจะต่างกันนะ
อ๋อไม่เหมือนกันเนาะไม่เหมือนกันนะคะ
ไม่เหมือนไม่ไม่เหมือนไม่เหมือน ไม่เหมือนกันจุลศักราชก็คือว่าแต่ก่อนถ้าเกิดว่าเอาทางทางไทยนะทางไทยทางล้านนาหรือทางเชียงใหม่เนี่ย
อ๋อ อืม
ก็จะใช้เป็นจุลศักราช
อืม
นะจะไม่แต่ว่าเพิ่งมาเปลี่ยนกลับเข้ากับไทยสยาม
อืมไทยสยาม
จะเปลี่ยนเป็นเอ่อพุทธศักราช
พุทธศักราชในในไอเมื่อไทยมาปกครองใช่ไหมตอนไทยมาปกครองใช่ไหมที่เขาเปลี่ยนอ่ะ
อ่าก็จะเปลี่ยนเอ่อจะ
ใช่ไหมอ๋อ
ใช่ที่เราใช้จะไม่ สองพันตอนนี้ตอนนี้สองพันตอนนี้ดูดูว่าตอนนี้เชียงตุง ใน
สองสองปีพันสามร้อยสามสิบใช่ไหม
สามเอ่อตอนนี้ปีพันสามเท่าไหร่
จำไม่ไม่รู้แล้วอ่ะ
เราจำได้ไหมจำได้ไหมที่เชียงตุงเนี่ยจะใช้อย่างนี้นะเชียง
จำไม่ได้ เอาใช้ยังไง
สามสิบสามเอ้ยหกสิบสามเอ้ยหกสิบสามเป็นนักเรียนเหรอ
เชียง
หกสิบสามมันเป็นอันนั้นกันเนี่ย
อ่าเชียงตุงนี่จะใช้เป็นจุลศักราช
อืม แปดสิบ สามหรือเปล่า
สสองออก ปีปหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสอง
เอาแปดสิบสองอ่ะ
หนึ่งพันสามร้อย
แปดสิบสอง
แปดสิบสอง
แปดสิบ
ใช่แปดสิบ
อ๋อ
สอง
สองที่นี่นี่จะนับปีใหม่กันบนช่วงสงกรานต์ของประเทศไทยนะ
เดินโอ้สงกรานต์ใช่ค่ะ
ที่นี่ก็จะเอ่อจะเปลี่ยนศักราช
สงกรานต์ปีใหม่
ตอนช่วงสงกรานต์นะแต่ที่ไทยนี่จะเปลี่ยนตอน
อืม ตอนปีใหม่ปีใหม่เดือนเดือนธันวาคมเนาะ
ปีใหม่เดือนธันวาคมนี้นะที่จะถึงนี้ไม่กี่วันข้างหน้านี้นะคะ
อืมใช่ใช่
แล้วก็พระธาตุจอมหมอกที่นี้นะมีประวัติการสร้างยาวนานโดยประวัติการบูรณะครั้งล่าสุดนะที่ปรากฏในแผ่นศิลาจารึกที่สลักกับหินนะ
อ๋อ
มีอยู่ในที่
มีมีมีเป็นหินไหมอะ
มี ไม่ใช่มีที่วัดน้ำนะมีที่วัดวัดน้ำ
มีที่บ้านน้ำเดี๋ยวพาไปดูนะคะ
อ่าวัดน้ำนะมีที่วัดน้ำแล้วก็ถ้าจะไปดูก็เชิญดูได้นะเพราะว่าการบูรณะครั้งสุดท้ายนี่จะมีพญาเรียกว่าพญาหลง
พญาหลง
พระพญาหลงเมืองหลาบ
อ๋อเมืองหลาบ
เมืองหลาบนะ
อืม
ได้มาสร้างพระพุทธรูป
อืม
พระพุทธรูปบ้านน้ำนะพระพุทธรูปประจำหมู่บ้าน
อ๋อ ที่บ้านน้ำใช่ไหม
ใช่บ้านน้ำนะสร้างพุทธรูปแล้วก็พญาหลงเมืองหลาบภริยาหรือว่าภริยาของเขาชื่อว่านางแสงคำ แสงคำนะได้มาสร้างไว้ได้มาสร้างไว้ตอนปีปีจุลศักราช หนึ่งพันสองร้อยสามสิบแปด
สามสิบแปด
นะ
อ๋อ
สามสิบแปดนะสิบแปดแล้วก็สร้างไปสร้าง ไปไปบูรณะพระธาตุจอมคำเมืองหลาบ
อ๋อ
ไม่ไม่ใช่จอมคำในเวียงเชียงตุงไม่ใช่นะ
อ๋อเมืองหลาบนู่นเลยนะคะนั่นแหละเออเมืองหลาบ
เมืองหลาบเออเมืองเออเมืองหลาบนะเออเมืองหลาบแล้วก็มา
เออเมืองหลาบนี่ไปทางดอยเหมยใช่ไหมคะอ๋อทางดอยเหมยทางดอยเหมย
ใช่ใช่ใช่ไปดัง นะไปดาวเอ่อแล้วนี่ก็อยู่บ้านเดียงมา
อืม
บ้านเดียงมานะได้มาสร้างพระเจ้าหลวงคู่บ้านน้ำแล้วก็ได้มาสุกสร้างสุกสร้างไปว่าบูรณะนะ
อืม บูรณะเนาะ
บูรณะบูรณะพระธาตุจอมคำ เอ่อเมืองเอ่อเมืองหลาบ
เมืองหลาบค่ะ
แล้วก็ได้มา ได้มาบูรณะพระธาตุจอมหมอก
อ๋อจำหมอกนี่ด้วย
นะพระ พระจอมหมอกที่นี่ด้วย แล้วก็ตอน พระพระจอมหมอกนี่ได้บูรณะตอนเมื่อพศ บูรณะหนึ่งใช้เวลาบูรณะหนึ่งปีนะ
อืม
พศเอ่อเอ่อจุลศักราชนะ
อืม
หนึ่งพันหนึ่งพันสองร้อย
สองร้อย
สามสิบเก้า
สามสิบเก้า
สามสิบเก้านะได้มี ได้มีเจ้าภาพร่วมกันถึงสองคน
อืม
อีกคนหนึ่งที่บูรณะพระจอมหมอกชื่อว่านายแลน
อ๋อนายแดน
นายแลนภรรยาชื่อว่านางบัวคำ
อ๋อที่มา
แล้ว
ล่าสุดใช่ไหม
บูรณะพระธาตุจอมหมอกที่นี่ล่าสุดครั้งล่าสุดนะ
อ๋อล่าสุดนะคะ
ล่าสุดตอนนี้ถ้านับตอนนี้ก็หนึ่งร้อยปีเต็ม
หนึ่งร้อยปีโอ้โหนะคะหนึ่งร้อยปีแล้วเนาะ
หนึ่งร้อยปีนะถ้า ถ้าครบเดือนสี่แปลงของที่นี่ที่เดือนหน้า
เดือนหน้า
เดือนหน้าตอนนี้เชียงตุงเป็นเดือนสามเนาะ
อ๋อใช่ค่ะเดือนสาม
ใช่ไหมเดือนสามกี่ค่ำรู้ไหมตอนนี้กี่ค่ำแล้ว
ไม่ค่อยรู้เลยอ่ะ
ได้คำเนี่ย
อ่ากี่ค่ำแล้วกี่ค่ำแล้ว
สิบเอ้ยสิบเอ็ด
ถามมา
สิบเอ็ดสิบค่ะมา
โอ้ยสิบสามคำ
อ่ากี่ค่ำแล้ว
ลุงลุงหยีมาเลยถามลุงหยี
สามคำสามคำมือเขามือดำปุงเนาะ
อ่า
เอ้ย
สองปะ
ลุงหยีมันนี่ได้คำอ่ะ โอ้
อ่
สิบเอ็ดคำ
สิบเอ็ด
า
เออใกล้ๆเคียง
อ่า
สิบเรือนสามออกเรือนสามออกสิบเอ็ดค่ำ
เกิดค่ำนะที่นี่นะตอนนี้ก็ถ้าเกิดว่านับเป็นอีกนับอีกไปอีกหนึ่งเดือนนะจะครบหนึ่งร้อยปี
สิบเอ็ดค่ำเนาะ หนึ่งร้อยปีพอดี
โอ
พอดีเลยนะ
ค่ะ
้
พอดีนะตัวการบูรณะครั้งสุดท้ายนะแต่การก็ไม่ปรากฏนะแต่การสร้างจริงๆนี่ไม่ปรากฏนะ
ค่ะ อืม
พระธาตุนี้ก็คือเป็นหนึ่งในพระธาตุสำคัญของเมืองเชียงตุงด้วย
อืม
เหมือนกันผมเช่นได้ยินเคยบางคนก็อาจจะได้ยินใน ในธรรมหรือว่าในมาดคือเพียงคือเพียงฟ้าจอมหมอก เอ่อจอจมสนุก
สวนสนุกสวนสนุกนี่คือเป็น
พระธาตุพระธาตุจมสนุก
ที่เอ่ออะไรนะพระธาตุสวนสนุกเนี่ยอยู่ตรงที่กัดบุ้งอ่ะ
กาบุ้งนะแล้วก็จอมหง
เออกัดบุ้ง จอมหงส์
อ่าจอมหงนี่จะไปอยู่ในเป็นหนึ่งในพระธาตุสำคัญของเมืองเชียงตุงมี
อ๋อ
มีอยู่ใน ต่อมีอยู่ในประวัตินะของเมืองเชียงตุงนะแต่ว่าเพิ่งจะมีคนรู้จักคนมากราบไหว้มาสักการะจริงๆในปีนี้นะ
ค่ะ อืม ใช่ ในปีนี้นะคะ
ในปีนี้ที่ว่าที่ว่าอ่ามีอาจจะเป็นเรื่องทะเลหมอกทะเลหมอกที่นี่
โอ้ย มีรัศมีออกข้างล่างด้วย
จะมีมีทุกวันนะครับมีทุกวันนะ
ฮะ ฮะมีมีไหน
รัศมีก็ <laughs> ไม่ใช่
มีไหน
มันเป็นพระอาทิตย์สองไง
นะ
อ๋อ มันก็เลยเห็นหมอกเหมยวิวทิวทัศน์สวยงามนะคะ
อ๋อ
เนาะ
อืม
อืม
นี่นี่กำลังเนี่ยกำลังเห็นท้องฟ้าแล้วน่ะเนาะเนาะเนาะ
โอ้สวยเออ
ใช่ใช่
เออจ้ะแล้วก็เออ
โอ้ยสวยสวยสวยก็มี
อะไรนะตอนนี้ตอนนี้มีอะไรนะ มีพระมีเจ้าบ้านมา
มี ใช่มีพระประจำมีมีอยู่ประจำที่นี่แต่ก่อนเนี่ยไม่มีพระมาอยู่ประจำนะฮะ
นั่นใช่ไหม อยู่ประจำที่นี่ ไม่มีเลยใช่ไหม
ไม่มีไม่มี
มีคนเฝ้าไหม
ไม่มีไม่มี
ไม่มีคนเฝ้านะคะ ก็เริ่มหลังๆนี้คือ
อ่า เอ่อมีพระมาอยู่
อ่า มีเจ้าภาพมีศรัทธาเนาะ
มีศรัทธาจ้ะ
มีศรัทธาแล้วก็มาร่วมกันสร้างตอนนี้กำลังจะสร้างอะไรนะ
ตอนนี้กำลังจะเทลานเทลานพระธาตุ
ลาน ลานพระธาตุโอเคนะคะ เมื่อกี้ในขนาดเมื่อกี้นี่คืออันนั้นนำบทนะคะ เราสอบถามไปเรื่องเกี่ยวกับประวัติของพระธาตุนี้นะคะ เราก็ไม่แน่ใจว่าครั้งแรกๆนี้ใครมาสร้างนะคะ ก็ไม่แน่ใจเมื่อก่อนเป็นยังไง เราก็ไม่รู้นะเพราะว่ามันนานไปแล้วก็ไม่มีการบันทึกอะไรเนาะนะคะ ก็มีการบันทึกก็ตอนที่แบบเออนั่นไปแล้วเนาะก็หลายร้อยปีมาแล้วอะไรแบบนี้เนาะโอเคค่ะ แล้วก็สวัสดีค่ะน้องหอมนม
กลับทำงานสวัสดีค่ะ
ค่ะ ก็น้องหอมนมสอบถามให้พี่หน่อย
ค่ะก็ตอนนี้เขากำลังทำอะไรอยู่คะแบบ
ตอนนี้นี่ทางทางพระธาตุจอมหมอกนะฮะทางพระธาตุจอมหมอกนี่กำลังที่จะบูรณะนะบูรณะเอ่อศาสตร์เทรานพระธาตุนะเป็นอาจจะเป็นเทรานพระธาตุตรงนี้นะมีมีศรัทธาจากเจ้าภาพนะเจ้าภาพจากในเวียง
อ๋อ
ในเวียงแล้วก็ตอนนี้กำลังจะกำลังที่จะรวบรวมเจ้าภาพนะแต่ว่าก็ยังขาดนะจตุปัจจัยอีกมากมายนะอีกจำนวนจำนวนมากนะถ้าหากว่าพี่น้องคนไทยเนาะพี่น้องศรัทธาคนไทยท่านท่านใดนะอยากจะร่วมทำบุญนะทำบุญบูรณะพระธาตุจอมหมอกซึ่งเป็นพระธาตุสำคัญนะของของเมืองเชียงตุงองค์หนึ่งนะองค์หนึ่งเพราะฉะนั้นเนาะถ้าเกิดว่าพี่น้องศรัทธาท่านใดอยากจะร่วมทำบุญนะ
อืม เชียงตุง
ค่ะ
ก็ตามเจตนานะผ่านช่องทางเนาะ
ค่ะ
ทาง
ทาง
น้องใหม่น้องใหม่เชียงตุงก็ได้นะกับน้อง
หอม
หอมหนุ่มเชียงตุงก็ไล่ค่ะ
หอมหนุ่ม เชียงตุงก็ได้เนาะเพราะว่าเราร่วมด้วยช่วยกันนะเพราะว่าเราซึ่งเราในฐานะเราที่เราเป็นชาวพุทธศาสนาด้วยกันนะ
ค่ะ ค่ะ
ถึงว่าเราจะเป็นต่างอยู่ต่างเชื้อชาตินะอาจจะเป็นเออไม่ว่าจะเป็นที่จริงเราก็เป็นพี่น้องกันคือเราคุยกันรู้เรื่องนะคุยกันภาษา
ค่ะ <laughs>
อืมใช่ค่ะ
ที่มันก็คล้ายๆกันเนาะ
แล้วทำไม เอ่อทำไมพี่พูดภาษาไทยเออน้องน้องพูดภาษาไทยชัดมากเลย
ภาษาไทยเก่งจัง
เออเคยไปอยู่เมืองไทยไหม
อ่าก็ ที่จริงก็จบจบประเทศไทยจบปริญญาตรีประเทศไทยนะจบปริญญาตรีประเทศไทยนะ
อ๋อ จบปริญญาตรีประเทศไทยด้วยนะคะ
อ่าจบปริญญาตรีประเทศไทยเพิ่งจบจบมาได้ปีกว่านะเกือบสองปีนะ
อ๋อตอนตอนตอนเรียนนี่เป็นตุ๊บตุ๊บปีวะ
ใช่อ่า
อ๋อ
อ๋
ก็เป็น
ก็พอพูดได้พูดได้นิดหน่อยก็ไม่ค่อยเก่งเนาะ
ตอนเรียนเป็น
โอ้ถือว่าเก่งมากเนาะ
โอ้ยสุดยอดมากเนาะ
อ่าไม่ค่อยเก่งพูดได้ก็คือว่าอยาก ถ้าใครอยากร่วม
เออ
ร่วมทำบุญค่ะ
ทำบุญก็ก็เชิญได้เนาะเชิญได้ก็ถ้าเกิดว่าพี่น้องศรัทธาท่านใดเนาะอยาก
ก็เชิญค่ะค่ะ
ค่ะ
จะมาเที่ยวมา กับไหว้สักการะนะสักการะพระธาตุจอมหมอกนะถ้าหลังโควิดนะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ช่วงโควิดกำลัง เนาะกำลังจะกำลังมาระบาด
ระบาด
ระบาด
หนักนะใน
<laughs> ระบาดค่ะ
ในพม่าในในพม่าเองหรือว่าในประเทศไทยเองเนาะตอนนี้อยากจะมีโอกาสนะอยากจะมา เที่ยวเชียงตุงนะที่สามารถที่จะ มาเที่ยวได้นะยินดีนะเพราะว่าที่นี่มันมีรถยนต์ขึ้นได้เนาะรถยนต์ขึ้น
มา
ค่ะใช่แล้วค่ะ
ได้รถ รถจักรยานก็ขึ้นได้นะ
ค่ะ
มอเตอร์ไซค์ขึ้นได้นะมีหนทางสะดวกอยู่นะแต่ว่าทุกคนขับต้องเก่งหน่อยเนาะถ้าไม่เก่งก็จะขึ้นขึ้นยากหน่อยเพราะว่ามันเป็นเนินเขาเนาะ
ค่ะ <laughs> ค่ะ
ใช่
จอมที่เขาที่นี่ จอมนี้ประเทศไทยเรียกว่าอะไรนะจอมที่
จอมเจดีย์อุ้ย
จอมจอมนี่แปลว่า
จอมก็คือเนินเขา
อ๋อเดินเขาอ๋อ
ใช่นะ
เนินเขา
<laughs> จอมไม่ใช่
<laughs> เจียว
ไม่ใช่เจดีย์นะ
จอมเป็นเนินเจดี
เออใช่ไหม อ่าจอมจอมคือเนินเขาใช่ไหม
เนินเขาเนินเขา
อ่าจอมก็คือเนินเขาก็เป็น
ค่ะ
แล้วเป็นภูเขาแต่ว่าเป็นเนินเป็นเนินก็
อ๋อ
ใช่
ถือว่าสามารถภูเขาจะสูงใช่ไหมปกติภูเขาจะสูงนะแต่ว่าเนินเขาคือเป็นที่ราบนะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
ที่ราบบนภูเขา
อ๋อ
อ่าถึงเรียกว่าเรียกว่าจอมใช่ไหม
จอมเรียกว่าจอมน้องหนูว่าเจดีย์ไม่ใช่เจดีย์
เออ เออนะเรียกว่าจอมนะเรียกว่าจอม
<laughs>
ค่ะ
นะ
ค่ะถ้าเขาทำบุญนี้ติดต่อด้วยแบบทางแบบ
ใช่ เออ
ทาง
แล้ว
ทางไหนบ้างอ่ะ
พี่เขาด้วยกันนะ
ทางนี้ก็ได้นะทางนี้ก็ได้ที่นี่พอพอ ที่นายสามารถผ่านบัญชีได้นะผ่านบัญชีได้
อืม บัญชีนี้เลยหลวงพี่มหา
ใช่บัญชีก็
หลวงพี่มหาใสอะ
ก็ก็ได้บัญชีนี้ก็ได้นะ
อ๋อ อ๋อค่ะ
อ่ามีว่ามีบัญชีไทยอยู่นะ
อ๋อ
บัญชีไทยด้วย
เคยเคยไปทำงานที่ไทยไหมคะ
ไม่เคยไม่เคยนะไม่เคย
ไม่เคยนะอ๋อ
ไม่เคยไม่เคยเคยไปไปศึกษา
เคยไปเรียน
ไปศึกษาอ๋อค่ะ
ไปไปเรียนอยู่ที่นู่นเท่านั้นนะ อ่าไปศึกษาที่นู่นเท่านั้นถ้าที่อยากมาเที่ยวก็เที่ยวได้ก็ต้องอยากก็
ยินดีต้อนรับฮะ
ฮะ
ยินดีต้อนรับเนาะใช่
ยินดี
ค่ะยินดี
ไหมยินดี
ต้อนรับ
ต้อนรับค่ะ
ต้อนรับมาพ่อแม่พี่น้องคนไทยเนาะที่อยากจะมาเที่ยวหลังโควิดนะเพราะว่าอ่า
ค่ะ
ใช่ ที่นี่เป็นจุดชมวิวด้วยนะคะสวยงาม
สวย
ใช่
เนาะต้องมานอนกางเต็นท์นอนที่นี่นะคะถึงจะ
ใช่แล้วค่ะ
ใช่
เห็นทะเลหมอกนะคะ
ใช่
ทะเลหมอกที่นี่สวยมากนะคะ
ตอนนี้เนาะตอนนี้ตอนนี้กี่โมงครับตอนนี้กี่โมงรู้ไหม
ตอนนี้ตอนนี้น่าจะเท่งกว่ากว่า
ใช่ไหม
เท่งกว่าๆเนาะน่าจะใช่ไหม
เที่ยงกว่า
ตอนนี้นะเที่ยง
เออเท่ง
อ่าเที่ยงวันของพม่าเนาะ
เที่ยงวันของว่า
พม่าแต่ว่าที่ประเทศไทยก็แบบเป็นสิบเอ็ดเอ่อเที่ยงครึ่งนะ
อ่าใช่ค่ะ
จะต่างกันครึ่งชั่วโมงแล้วตอนนี้ ข้างล่างจะยังเห็นหมอกอยู่นะครับยัง
เนาะยังเห็นหมอกเลยเนี่ยนะนะเห็นมันหมอกเต็มนะ
บ้านเมืองเชียงตุงเราเนาะ
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะที่ให้มาสัมภาษณ์เอ่อเกี่ยวกับประวัติเล็กน้อยที่นี่นะคะอาจจะไม่ได้เยอะมากก็คือถือว่าโอเคมากนะที่เราได้รู้คร่าวๆนะคะโอเคเดี๋ยวใหม่จะพาท่านผู้ชมนะคะไปชมที่หมู่บ้านบ้านน้ำนินิดหน่อยนิดหน่อยนะคะไม่ใช่นิดหน่อย
ค่ะ
<laughs> นิดหน่อยเองนะคะก็เดี๋ยวจะพาไปชมนะคะหมู่บ้านบ้านน้ำแล้วก็
หิน
เออไปหินที่บอกว่า
หิน หินลาจารึก
หินหินลาจารึกใช่ไหมเป็นหินเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่เป็นหินในเกะสลัก
เป็นภาษานี่ภาษาล้านนาหรือภาษาขืน
ภาษาเขิน ภาษาเขิน
ภาษาขืนที่จดประวัติไว้ใช่ไหม
ตัก
ใช่เป็นภาษาล้านนาก็คล้ายๆกันทำไม
อ๋อ อ๋อ
ภาษาเขินนี่เรียกได้หลายอย่างนะ
อ๋อ
ถ้าอยู่เชียงตุงเรียกภาษาเขินนะ
อ๋อ
อยู่อยู่เชียงใหม่เรียกภาษาล้านนานะ
อ๋อ
อยู่สิบสองปันนาเรียกภาษาอะไร
สิบสองปันนา
ภาษาสิบสองปันนา
ภาษาอะไร
คืนนา
เอ้ย
ภาษาอะไรภาษาอะไร
ภาษาสิบสองปันนาไง
คืนนา
ภาษาล้านนา
ภาษาภาษาไทลื้อ
ภาษาลื้อ
ภาษาอะไรเออภาษาคืน
เออ
อ่า
นา
ภาษาไทลื้อแบบภาษาขืนนี่เหมือนกันเป๊ะเลยเนาะแต่ว่ารู้สึกภาษาเขานี่อ่านง่ายกว่านะ
อ่า เหมือนกันเหมือนกันก็คือว่า ภาษาเนี่ยที่
แต่
ใช่มันเหมือนกันก็คือว่าภาษา
ใช่ เหมือนกัน
มาเรียกเชียงตุงเรียกเรียกตามภาษาที่
ภาษาขืน
ชาวเชียงตุงเรียกภาษาขืน
อืม
นะไปอยู่ถ้าถ้าไปอยู่สิบสองปันนาเรียกภาษาลื้อ
คืออืม
ภาษาดื้อ
นะแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะถ้าไปอยู่ไปไปที่เชียงใหม่เชียงรายทางภาคเหนือ
เป็นภาษาล้านนา
ภาษาล้านนา
ภาษาล้านนา
ก็อาจจะต่างกันนิดนึงใช่อันเดียวกัน
ที่จริงก็คือภาษาเดียวกันนะ อ่านสื่อสารกันได้หรือว่า
เออใช่
ถ้าจริงๆก็เรียก จะเรียกเรียกจะให้ไม่ไม่ต้องขัดแย้งกันคือว่าภาษาไตธรรม
ภาษาไทยดำใช่
ภาษาไทยทำ
ใช่ทางไม่ได้คือว่าเขียนอ่านกันเขียนกันรู้เรื่อง
ค่ะใช่ โอเคค่ะ
นะกันรู้เรื่องเนาะ
ไป
นะก็สุดท้ายเนาะต้อง
อุ้ย
ค่ะ
ต้องขอขอบคุณเนาะ
ค่ะ
พี่ๆทั้งสองคนนะอ่ามีพี่น้อง
นี่เป็นน้องค่ะ
น้องใหม่เนาะน้องใหม่เชียงตุงนะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็น้อง
หอมหนุ่มเชียงตุง
หอมหนุ่มเชียงตุงนะที่ ให้โอกาสเนาะให้โอกาสแล้วก็ได้มา ให้มาได้มาถ่ายนะคลิปนะ คลิป
ค่ะ
ค่ะ
ใน บนพระธาตุจ๋อมหมอกแห่งนี้เนาะเพื่อจะให้เป็นให้ พี่น้องที่ไม่มีโอกาสได้มาเนาะมีโอกาสได้มาชมได้เห็นบรรยากาศเผื่อวันหนึ่งอาจจะมีโอกาสได้มากลับมาไหว้นะก็ต้องขอบคุณพี่ทั้งสองเลยนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณเช่นกันค่ะสวัสดีค่ะ
ไปอยู่ไปไปชม
ไปไปชม
หมู่บ้านนิดหนึ่งนะไปไปเดี๋ยวไปชม
เฮ้ยท้องฟ้าสวยมากเลยพี่ดูสิ
เนาะ
สี
นี้เราก็มาถึงที่หมู่บ้านบ้านน้ำเนาะคะทางขึ้นไปเนาะอันนี้บ้านของญาติ
สวัสดีค่ะ บ้าอามเฮ้ย
ป้าอามนะคะ
ยายอาม
เออนะคะเดี๋ยวเราไปชมในบ้านนะคะน้ำบ่อจีดินนะคะแม่บอกว่าเขามีน้ำบ่อจีดินเขาจะกินเปิ่นกินนะ
บุกไปทางไหน
อีเดียวนี่ไหน
อ๋ออันเนี้ยพี่ก็มีคนไทยก็เป็นมาตานะ
ไหนที่ไหน
เนี่ย
เนี่ย
เออไปมาตานี่ก็เป็นหมู่บ้านหมู่บ้านละไปมาเฮ็ดแหวง
เออคนไทยเป็นมาเฮ็ดแวงเนาะ
เออไปมาเฮ็ดแหวงไปเฮ็ดหมู่บ้านดีซีเจมละ
เนี่ย
เออถ้าถึงนี้ไปเฮ็ดแหวง
อ๋อมีพี่น้องชาวไทยนะคะก็มาทำให้นะคะก็คือเก็บน้ำ
ตั้งในมีฐานทั้งแท่งอ่ะ
ก็คือเก็บน้ำ
อ่ะ
ถ่านก็คือหมายถึงว่า
ฐาน
ให้มันถลองน้ำนะถลองน้ำก็คือหมายให้ให้ให้น้ำมันใสเนาะ
ใช่ค่ะ
ให้น้ำมันไม่มีกลิ่นแบบนี้นะคะเขาเลยทานใส่ข้างในก็มีมาทำให้ที่หมู่บ้านน้ำให้ด้วยนะคะ น้ำบ่อซีดินอันนี้เรื่องกะ
แต่โย
ใจ
เมียวค่ะบ้านนี่
เมียมามันมีก็อยากนี่ค่ะไปเราไปขึ้นไปดูข้างบนนิดนึงนะ
มันบอกไปได้มันบอกได้
เออนะอยู่ตั้งหลังจานข้าวปอเลย มาไอ้ทั้งห้อง อยู่ก็เดียวแก น้ำอยู่ก็เดียวแก อยู่ก็เดียวแก ปิต้านะอ๋อปิต้า ตัวนี้เฮิร์นนี่โนกันว่ะ
พี่ก็มีวัตถุเป็นมุมเสีย
เฮ้ยนี่เป็นไพ่เนี่ย
เป็นลูกใจปะอ้าว
อยู่เมืองไทยอะ โอ้อยู่เมืองไทยแต่อีแล้วเนาะ อยู่กรุงเทพอะ
โอ้ตัว
ไปเที่ยวอยู่วะ
ไอ้นั่นก่อน
อยู่กรุงเทพนะคะ
พี่มีตัวตัวนี้กันแน่
ไหนๆ
ที่เขามุ่งนี่กันแน่
มาเลยเลยละ
เออนี่นะคะก็
ได้ข่าวได้ข่าวเหรอ
จะมุงกันมุงดินขอที่นี่นะคะเขาเอาไม้ทำนะก็ทนอยู่นะเฮ้ยอีกกี่ปีอะเนี่ย
เปิดมาใหม่อันนี้
เนี่ย หึงอะ กี่ปีอะ
สาวสามสิบปีมั้งกัน
ห้าสิบปีไปอ่ะฮะ
สามสิบสิบไปกะ
ห้าสิบอุ้ยเขาบอกว่าถ้าเสานี้
ฮะ แปดเหลี่ยม
แปดเหลี่ยมนี่เสาโบราณนะเนี่ย
โบราณ
ลองดูนะคะบ้านโบราณนะนี่เสาแปดเหลี่ยมนะคะก็
มาเลยลุง
ยังไม่เคยดื้อเปล่าเนาะมันเคยดื้อกันเนาะ ติมอะไรนี่
อ้าวมันก็ยาต้มเลยกะ
แสดงว่า มันก็ใหญ่กับเดิมเจ
โอ้ ฉลาดหรือไม่นี่เนาะ
มันก็ยาตัว
โอ้ผมโอ้ก็ใหญ่ยาวโนโนมีเสาสี่เหลี่ยมจ้อมาเนี่ย
อ๋อ
แสดงว่าอันนี้เฮินใส่กลาง
ใส่กลางเนาะ
เหมือนเหมือนปีสิบห้ากว่าน่ะ
อืม
ใส่กลางเนาะเสาเป็นเหลี่ยมน่ะ
สตินะ
โอ
นี่ ขอดูข้างในนะ
้เดี๋ยวผมจะเสียหนึ่งว่ะเอ้ย กำเป็นนิ่งกำเป็นนิ่ง
โอ้มีไฟเข้าแล้วนะคะท่านผู้ชม
มันก็ฉลาดหรือไม่นี่เนาะมา
ไปกันมากเอาขา
นี่ มีไฟเข้าแล้ว
จังอย่าง
นี่หิ้งพระนะคะ
มือไป
แม่อามจังมีของเก่า
ไม่ใช่ของเก่านะของเก่าของ
<laughs> เดี๋ยวดูเสานะคะเสาที่นี่สวยงามนะคะอันนี้ห้องครัวนะคะห้องครัวเนาะ เราไปจูไปจานนะคะ นี่ไปจานนะคะ นี่โอ้โหคลาสสิกนะคะ ก็นี่แหละเนาะก็วิถีชีวิตของหมู่บ้านน้ำนะคะ ก็จะตักน้ำเอออันนี้น่าจะตักน้ำขึ้นมาเองนะคะตักน้ำบ่อนะคะ ตักน้ำบ่อมาแล้วก็ มาใส่เองนะยังไม่มีการปั๊มอะไรขึ้นมานะ นี่ห้องครัวนะคะห้องครัว
เฮ้ยแกก็ดี
เออ
เฮ้ยคลาสสิกนี่
คลาสสิกกันเนาะห้องครัวห้องครัวไทยขืนจะเป็นแบบนี้แหละ
อันนี้มาตั้งนะเว้ยวะ
เออปุ้ยอะไปจ้าในตักน้ำมาเออ
เฮ้ย ตัวที่เป็นไตแพ้เนาะ
ไหน
มันก็ไตแพ้ เนาะ แล้วของมันในมันเนี่ย
อุ้มมันอ่ะ
ของว่าเป็นในในมัน
อ๋ออันนี้นะเนาะ
อืม
โอ้แต่ก็นึกของเก่าเนี่ยเอ้ยของเก่าไม่มีนั่นของเก่า
เออ เอาประตูออกไปเนี่ยโอ้ยประตูโนอันนั้นนะ
นี่นี่นี่ประตูออกนี่นะ เออใส่กลางอ่ะน่ะมหาเนาเมียกอ่ะอันนั้นเจ หำยนเจ
เออทำนี่
มีก่อ มีอ่ะมีหำยนอ่ะ
เฮ้ยติดแล้วเนาะ เมียวเมียว
ที่นางแหละ เมียมันเฮินใจกลางอ่ะมันจะโบราณอ่ะ
เมียว เออ เออ
อืมถ้าไม่โบราณนี่เขาจะมีเนาะ
จะมี
เนี่ยจะมีหำยนอะไรนะนั่นไม่มีแล้วนี่ใจ
อืม
ปิดประตูค่ะไปเราจะไปแล้วนะคะ เราจะไปแล้วก็ไปดูหินจารึกนิดนึงก็ก็ไปเลยนะคะก็ไม่มีอะไรมากนะสำหรับคลิปนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดู
ตายอยู่ตรงตายแล้วเองไอ้โกอ่าเขาเกิดโหเขามาเอี่ยวอ่ะ
หินจัด
ไปดูหินจารึก
แกไอ้เรื่องมันแกนว่ะ
จารึกไม่ใช่น่าจะเป็นหินประวัตินะ
แค่หนูมันนะ
เอาหินมาวัด
อืมหินประวัติเล็กน้อยนะคะไปเลยค่ะ
ไอ้ดงเอ้ย
โอเค
ลุงคำมันนี่เป็นเจ้าปฏินาโน่นว่ะ
ก็ หลังจากที่เราไป อะไรนะวัดน้ำเนาะวัดน้ำแล้วก็วัดพระเอ่อวัดจอมหมอกมานะคะ
นี่ว่า นี่มันถือปลาโยงเนี่ย
เราก็
มันหูกาลุงคำมันเนี่ย
เอ่อไม่ได้พาท่านผู้ชมนะคะ
หัวเนาะ
ไปดูที่ในวัดเอ่อวัดน้ำนะคะ
ไอ้มันถือปลาโยงเนี่ย
ก็เพราะว่าเรารีบนะคะ
แต่ดูมันสัมปาเออดูมันสัมมัน
รีบมากเลยนะคะ ก็
โอ้สายเมืองไทยกันนะ
จะ เพราะว่า
ลุงคำมันเนี่ย
รีบมาที่ที่นี่นะคะมัน
ไอ้ไปไปอยู่ไปไผ่อะ
เออยังไม่บอกนะคะก็ติดตามชมในคลิปหน้าเลยนะคะ
ไอ้ไผ่ที่ของผมเนี่ย มีอยู่อ่ะ
ก็เนาะตอนนี้เราอยู่ที่ที่นี่แล้วนะคะ
ตัวที่ไผ่หยดใส่
แล้วก็อะไรนะ
ปลาอ้าวโยมเนี่ย
เราเอ้ยเราเรา
ไป
เออไม่ใช่
เลย
ยาซุมีไรกล่องที่มาแจกยาเนี่ย
ก็เราสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะลาท่านผู้ชมตรงนี้นะคะ
แต่มีสามสิบ เรื่องนั้นมีสามสิบ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วไว้ติดตามชม
แล้วก็
กูเก
สาวไทย
มีอยู่
อยู่ไหนกูเกอะ
ขืนในคลิปหน้านะ
ที่มาแจกยาว่ะ
ค่ะ
คะคลิป
เนาะ สี่สิบไป
คลิปต่อไปเนาะ
เออห้องเข้ามาหรอ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
มาแจกยา
คลิปต่อไปนะคะก็
อย่างนี้วางนี้เนาะ
ไม่อย่างนี้มัน
ฝากติดตามด้วยนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ
ได้ไหม
กดไลค์กด
กดไลค์กด
ได้มา
แชร์กด
แชร์
ไม่มีอ่ะ
Subscribe ให้เราสองคนแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่
แล้วก็กดกระดิ่งอ๋อกระดิ่งด้วยนะคะ
กูเกทำมีไหน
ให้พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะคะ
เพิ่นกูเกทำมีไหน
เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกับสาวเคนในคลิปหน้าค่ะสวัสดี
ตามมันนั่นเนาะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ บ๊ายบายค่ะก็รู้สึกดีมากเนาะที่เราได้ไป
โอ้บทเกมมัน
พระจอมหมอก
แน่หลังมันมีสามสิบกว่าที่แจกสามสิบอ่ะมันเอา
นะ โอเค
ไป
อ่ะยา
ไปตามมาเลยตามมาติดคลิปนี้เลย
โอ้สี่สิบบาทเจ๊ยาวกะ ยามีเยอะ